สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่าเราเกิดมาสร้างบารมี เราเหลือเวลาจริงๆไม่นาน เพราะเหตุนี้หลวงพ่อจึงต้องตอกย้ำกันทุกอาทิตย์ว่า เราเกิดมาสร้างบารมี ให้ตั้งใจไว้เลยว่า ชีวิตนับจากนี้ไป นอกเหนือจากการทำมาหากินแล้ว เราจะสร้างบารมีกันอย่างเดียว จนกว่าจะหมดอายุขัย เราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่ ทั้งกาย วาจา ใจ ทรัพย์สินเงินทอง พวกพ้องบริวาร ให้เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีกันอย่างเต็มกำลัง ให้ช่วงสุดท้ายของชีวิต เป็นช่วงที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ สว่างไสว ให้เป็นบุญล้วนๆ สร้างบารมีกันให้เต็มที่ เต็มกำลัง จะได้เป็นกำลังสำหรับไปสู่สุคติ และเป็นกำลังสำหรับภพชาติต่อไป ที่จะเกิดมาสร้างบารมีกันอีกนะ คณะเจ้าภาพและสาธุชน ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสถาปนาอาคารชุด ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าสถาปนาอาคารชุด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้ร่วมกันสร้างอาคารชุด สาม หลัง ประกอบด้วย อาคารที่พักอุบาสก อาคารที่พักอุบาสิกา และอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อรองรับสาธุชนที่มาสั่งสมบุญ พร้อมทั้งรองรับคณะพระธรรมยาตรา ที่จะลงเรือไปสักการะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อาคารตรงข้ามวัดปากน้ำภาษีเจริญ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะสร้างโรงครัวและหอฉันอีกด้วยค่ะ สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เดือนพฤศจิกายนมี สาม คณะ โดยคณะแรกได้แก่ ดอกเตอร์ทิโมธี เลเทอร์ และดอกเตอร์เพ็ญนภา มานิชโชติพิสิทธิ์ ส่วนคณะที่สองได้แก่ กัลยาณมิตรวัฒนา กัลยาณมิตรปทุมวรรณ อุดมภักดีพงษ์ และครอบครัว ส่วนคณะที่สามได้แก่ กัลยาณมิตรสำรวย เมฆวรวุฒิ งานบุญครั้งนี้ได้กราบนิมนต์พระอาจารย์เกียงฤทธิ์ สิริธโน เป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มพิธีกรรม คณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงาน จากนั้นเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยเรียนเชิญดอกเตอร์ทิโมธีเลเทอร์ นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรสำรวย เมฆวรวุฒิ นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย และกราบนิมนต์คณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ ดอกเตอร์เพ็ญนภามานิชโชติพิสิทธิ์ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทางด้านกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์ นำกล่าวคำถวายเสาเข็มอาคารโรงครัว จากนั้นกัลยาณมิตรปทุมวรรณอุดมภักดีพงศ์ นำกล่าวคำถวายแผ่นคอนกรีตสำเร็จ ส่วนกัลยาณมิตรอัญชนา วงสุรไกร นำกล่าวคำถวายห้องน้ำ ลำดับถัดมากัลยาณมิตรอมรวรรณ ฉันทไกลวัฒน์ นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ส่วนนาวาตรีหญิง วันทาทิพย์ อิ่มวงทรัพย์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี และนาวาตรีหญิงทันตา อิ่มวงทรัพย์ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย ลำดับสุดท้ายกัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี นำกล่าวคำอธิษฐานจิต หลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญที่ได้ร่วมกันอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุที่จะอำนวยความสะดวกแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งรองรับสาธุชนที่จะมาประพฤติธรรม สั่งสมบุญกุศลณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง กล่าวได้ว่าการสร้างถาวรวัตถุเป็นศาสนสมบัติเราจะได้บุญไปตลอดชาติ เพราะถาวรวัตถุอยู่ได้ยาวนานกว่าจะเสื่อมสลายไป แม้เราละจากโลกไปแล้ว ถ้าถาวรวัตถุนั้นยังอยู่ บุญอันใดที่เกิดขึ้น จากผู้มีบุญทั้งหลายได้มาใช้สถานที่ มาระลึกถึงพระรัตนตรัย มาปฏิบัติธรรม เราก็จะมีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย และวันนี้บุญนิวส์ก็ได้สัมภาษณ์ประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งท่านจะมีความปลาบปลื้มปิติใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีความรู้สึกปลื้มใจมากค่ะ เพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าจะสร้างถาวรวัตถุ นะคะ ใน ในศูนย์น้ำใสใจสว่างนี้ เพื่อเราจะได้ใช้มาร่วมปฏิบัติธรรม ปลาบปลื้มทุกครั้งที่ได้เห็น ว่าอาคาร ศูนย์ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ได้ใช้ ในการสร้างบุญทางศาสนา พุทธของเรา บางคนอยากทำก็ทำไม่ได้ เราอยากทำแล้วเราพยายามที่จะทำให้ได้ ดังที่เราตั้งเป้าไว้แล้วก็พยายามทุกบุญที่มีการสร้างถาวรวัตถุในทางศาสนา
วันนี้รู้สึกปลื้มใจมากเลยครับที่ได้มาเป็นประธาน ทอดพระป่าสามัคคีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างแห่งนี้ นะครับ ก็ เป็น ศูนย์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ก็วันนี้ได้มาร่วมเพื่อจะสร้างศูนย์แห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ นะครับ ขณะนี้งานก่อสร้างก็ลุล่วงไปด้วยดี อาคารปฏิบัติธรรมที่สวยงามก็สำเร็จลุล่วงรองรับสาธุชนที่จะมา ปฏิบัติธรรมและจัดกิจกรรมงานบุญใหญ่ๆ ขณะนี้ก็จะเหลือเพียงหอฉันโรงครัว แล้วก็ท่าเรือมงคลวิสิทธิ์ นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็ รอรับผู้มีบุญเจ้าของบุญแล้วก็ต้นบุญทั้งหลาย ให้มาร่วมกันสร้างให้เสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็วเป็นอัศจรรย์ เอิญเดือนนี้ที่รับเป็นประธานเพราะว่าเราก็เป็นเดือนเกิด อยากจะทำอะไรดีๆในวันเกิด ก็เลยเลือกที่จะ มาเป็นประธาน พระพระป่าที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจวังแห่งนี้ เพื่อให้ศูนย์เป็นที่รองรับสาธุชน ในอนาคตเป็นศูนย์ที่ดีแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับก็ขอเรียนเชิญครับ
เด็กดีวีสตาร์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา ได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับกิจกรรมทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นณวัดห้วยงิ้ว หมู่ที่สอง บ้านห้วยงิ้วใหม่ ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยได้รับการสนับสนุนจากนางวิลาวัลย์ สมฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้มีโอกาสร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา ฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีศีลธรรม และเป็นแบบอย่างแห่งความดี โดยมีนายจีรศักดิ์แซ่ฟ้า นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ เป็นประธานกฐินนำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนร่วมงานบุญด้วยความเลื่อมใสศรัทธา นับเป็นงานบุญมหากาลทานหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งสำหรับการทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ นับเป็นภารกิจสำคัญของเหล่าเด็กดีวีสตาร์ ในการปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นต้นบุญต้นแบบในการสร้างบารมีให้แก่ชาวโลก ด้วยการทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชุมชน ไปทอดกฐินสำริดให้แก่วัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อไม่ให้มีกฐินตกค้างอีกต่อไป ซึ่งภาพการทำหน้าที่เหล่านี้นำความปลื้มปิติมาให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ยังไม่เคยเป็นประธานกฐินเลยสักครั้งในชีวิต เมื่อได้เห็นภาพเหล่านี้ก็จะเกิดแรงบันดาลใจว่า ในเมื่อเด็กตัวเล็กๆยังสามารถเป็นประธานกฐินได้ แล้วทำไมผู้ใหญ่อย่างเราถึงจะเป็นประธานกฐินไม่ได้นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน รู้จักการทำงานเป็นทีม การวางแผนงาน และการฝึกความเป็นผู้นำ ทั้งผู้นำทางด้านความคิดริเริ่ม การพูด และการลงมือปฏิบัติ เพื่อเป็นเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมอย่างแท้จริงค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ BOON News ก็มีภาพบรรยากาศชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทีมงานชวนบวชจังหวัดอุดรธานี จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดสระบุรี ซึ่งทีมงานทุกท่านทำหน้าที่ชวนบวชอย่างแข็งขัน เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับการทำหน้าที่ชวนบวชไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนชายแมนๆของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดอุดรธานี ให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทีมงานได้ลงพื้นที่แบบถึงตัวถึงบ้าน เรียกได้ว่าเคาะประตูถึงหน้าบ้าน เพื่อนำข่าวบุญไปแจ้งให้ทราบ และจากการลงพื้นที่ทุกวันของทีมงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ทำให้มีชายแมนๆมาสมัครเข้าร่วมโครงการหลายท่าน ซึ่งได้เขียนใบสมัครบวชทันที เพราะมีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญได้บวชเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่ด้วย ซึ่งการทำหน้าที่ของคณะกัลยาณมิตรทุกท่าน ได้ลุยทำหน้าที่อย่างสุดหัวใจ เต็มกำลัง ถึงตัว ถึงใจ โดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจ ด้านพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจากจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ลงพื้นที่เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตร นำข่าวบุญโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบ ซึ่งได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อเชิญชวนชายแมนๆในจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมโครงการ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งพระอาจารย์และผู้นำบุญทุกท่านได้แจกใบโบรชัวร์ รวมถึงประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อเป็นข้อมูลให้ชายแมนๆได้ใช้ในการตัดสินใจบวช ซึ่งการทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ มีชายแมนๆหลายท่านตัดสินใจกรอกใบสมัครท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้อง และผู้นำบุญชวนบวชค่ะ ส่วนทีมงานชวนบวชจังหวัดสระบุรี ก็ได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้าน ร้านค้า รวมถึงตลาดต่างๆ เพื่อเชิญชวนชายแมนๆในจังหวัดสระบุรี เข้าร่วมโครงการ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากการทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ มีชายแมนๆหลายท่าน ตัดสินใจกรอกใบสมัครเพราะทุกคนต่างเห็นตรงกันว่า โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทีมงานก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ เพื่อให้ได้ชายแมนๆมาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะการบวชครั้งนี้นอกจากจะเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการเปิดทางสวรรค์และนิพพานให้กับตนเองและทุกคนในโลกค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนางาโนประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดบูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารครั้งที่หกค่ะ โดยภายในภาคเช้าสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นได้พร้อมใจกันร่วมพิธีอัญเชิญทิพยสุธาโภชและอัญเชิญทิพยมาลาบุปผาสวรรค์เพื่อน้อมบูชาข้าวพระก่อนที่จะได้ประกอบพิธีตักบาตรโดยได้รับความเมตตาจากพระประหลัดพงษ์อนันต์วิสุทธิวังโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนางาโนเป็นประธานสงฆ์ส่วนประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานได้แก่กัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะและกัลยาณมิตรวันสิดาสาคตะพร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยภาพแห่งความปลื้มปิติใจ ภาคบ่ายคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่และสาธุชนได้พร้อมใจบูชาข้าวพระด้วยการปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจา ใจให้ใสบริสุทธิ์ตามหลักวิชาจากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดบูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารครั้งที่หกโดยคณะประธานอัญเชิญผ้าป่าบำรุงวัดสามคณะประกอบด้วยคณะที่หนึ่งกัลยาณมิตรวันสิดาสาคตะและกัลยาณมิตรสสิประภาธานากะคณะที่สองกัลยาณมิตรพิกุลมูลอมาตย์และกัลยาณมิตรวรรณาพันมากส่วนคณะที่สามกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะโดยมีกัลยาณมิตรวันสิดาสาคตะและกัลยาณมิตรพิกุลมูลอามาตย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายในการนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์เมื่อคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าแล้วสาธุชนก็ได้รวมใจถวายปัจจัยไทยธรรมพร้อมด้วยผ้าป่าบำรุงวัดบูชาธรรมหลวงปู่พระผู้ปราบมารแด่คณะสงฆ์ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติและเบิกบานใจส่วนในช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาถ่ายทอดธรรมะอันทรงคุณค่าเพื่อตอกย้ำเป้าหมายของหมู่คณะในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ รวมทั้งการสร้างบารมีในต่างแดนแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านอีกด้วยค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนาพันธ์กัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยา เนตรไทย ทั้งยังได้เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ร่วมกับกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลพอสเทน พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ และยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโน ปริญญาธรรมเก้าประโยคในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งงานบุญในครั้งนี้ สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทั้งทำทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรม ทำให้รู้สึกปลาบปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมประตูเชื่อมสองโลกค่ะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยแผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น ร่วมกับดอกเตอร์ไมลินแลม ได้จัดกิจกรรมพิเศษ ณ คลินิกตรวจวัดสายตาบนถนนเมน เมืองเอลมอนเต้ ในกิจกรรมชื่อ ประตูเชื่อมสองโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลถนนเอลโคราซอนเดลวัลเล ทั่วเมืองซึ่งจัดโดยกลุ่มถนนแอคทีฟมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า ห้าพัน คนตลอดทั้งวัน ซึ่งในโอกาสนี้พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้แนะนำประโยชน์ของการทำสมาธิ ทั้งยังได้แนะนำวิธีการสร้างพลังบวกผ่านการทำสมาธิ และแบ่งปันให้กับผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรารัก ซึ่งล่วงลับไปแล้ว และเนื่องในโอกาสวันเอลดิอาเดลลอสมูเอโตส ผู้เข้าร่วมงานกว่า ยี่สิบ คน ได้เข้าร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิ แผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ที่เป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว นำโดยพระนิโคลัส ธานิสโร ซึ่งผู้เข้าร่วมงานต่างเพลิดเพลินกับกิจกรรม และได้เรียนรู้วิธีใหม่ในการเฉลิมฉลองวันแห่งความตาย และเชื่อมโยงกับผู้เป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Moonlight Meditation ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Moonlight Meditation เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวท้องถิ่นได้ร่วมปฏิบัติธรรมใต้แสงจันทร์อันสงบเย็น ซึ่งภายใต้แสงจันทร์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้นำใจกลับมาหยุดนิ่ง และสัมผัสกับความสุขอันละเอียดอ่อนภายใน เมื่อทุกดวงใจหยุดนิ่งรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงเกิดเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ ที่ทำให้ค่ำคืนนั้นงดงามและน่าประทับใจอย่างยิ่ง ซึ่งชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างมีความสุขเป็นอย่างมาก เพราะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะดีๆ และเป็นประโยชน์จากพระอาจารย์ นอกจากนี้ทุกท่านยังตั้งใจจะกลับมาร่วมกิจกรรมดีๆ เช่นนี้ อีกในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ ยอดสมัครบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทั่วประเทศ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนแท่นตะวัน อันดับที่สอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่สาม กรุงเทพมหานคร โดยศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง สิบหก อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยธุดงคสถานอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดอุบลราชธานี โดยธุดงคสถานอุบลราชธานี อันดับที่หก จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อันดับที่เจ็ด จังหวัดยโสธร โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร อันดับที่แปด จังหวัดศรีสะเกษ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษค่ะอันดับที่เก้า จังหวัดขอนแก่น โดยธุดงคสถานแก่นตะวันขอนแก่น และอันดับที่สิบ จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด แปดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สกินจนัง วิหัญญะมานัง ผู้มีห่วงกังวลย่อมวุ่นวายค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ